สวัสดีครับลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์ พามาดูแพครับแพพักที่เราต่อไว้คราวที่แล้ว เละแล้วครับ ตอนนี้เละละ ตัดเป็นสองท่อนนะครับเพราะว่า เราตั้งใจจริงๆว่า อยากจะเอาไป ไว้ที่ตลาดน้ำ3วังเพื่อให้นักท่องเที่ยว ได้นั่งกันนะครับพอทำใหญ่ไปเนี่ย แยกเป็นหลังใครหลังมันดีกว่าเพราะว่า มันใหญ่เกินไปนะครับแล้วมันก็ ไม่เหมาะ นะฮะ ตอนนี้กำลังทำโครงหลังคาแต่ติดปัญหาก็คือว่า ความสูงของหลังคาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย2 เมตรกว่า ไม่แน่ใจว่าจะลอดสะพานได้ไหม เดี๋ยวต้องเอาเรือหางยาวมาลากแผเนี้ย ไปเทียบที่สะพานว่าได้ไหม ครับ พอได้เนี่ยเราก็ เดี๋ยวเรามาตั้งดั้งขึ้นแล้วก็ทำหลังคาเลย วันนี้ก็คงเสร็จ ครับ ทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไข มันไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จนะครับปรับหน้างานเพื่อความเหมาะสมนะฮะตัดออกไปแล้ว2ท่อนแล้ว เฮ้ยช่างเอกเดี๋ยวตรงนี้ต้อง เอาเหล็กมาประกบไหม
ใช่ครับ
เอาเหล็กมาประกบ อีกอันหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวทำมันนั้นให้เสร็จก่อน เอาเป็นหลังๆไปนะครับผมสั่งหลังคาไว้ละหลังคาก็เป็น หลังหนึ่งก็ สีเหลืองอีกหลังหนึ่งสีชมพู เดี๋ยวทำต่อไปก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับวางสลับกันเพื่อความสวยงามในตลาดน้ำ3วัง นะครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่ตรงริมคลองตลาดน้ำ3วังครับ เสียงเรือกำลังมารับเรานะครับเราเพื่อที่จะเอาแพไป แพชุดนี้เอาไป เทียบดูว่า มันจะลอดสะพานได้หรือเปล่า ตรงนี้เลยนะวัน เอาเชือกมาเปล่า เชือกลากมีใช่ไหมโอเค ป้าม้วนป้าไปน้ำกัน เดี๋ยวแก้เชือกอันนี้ออกเลยแก้เชือกออกแล้วไปด้วยกัน มา แก้เชือกเอ้ย นั่นมีมามีเชือกมาเอกมีเชือกมา ใช้เรือหางยาวลาก อ้าว โดนเบ็ดอีก ปาด เอกไม่ต้องไปนะหรือไป
ไปดิ
ไปด้วยเหรอ
ไปดู
ไปดูอยากไปดู เอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งมาพี่นั่งดีกว่า
พี่ไปด้วยเหรอ
นี่ไปดิไม่ไปได้ไงอ่ะนี่ มีใครว่ายน้ำไม่เป็นไหม มีป่ะ
ครับ เดี๋ยว
ตรงนี้ดิ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับผมอยู่กับอันนั้นกับเสียตุ้มอยู่ครับผมจะเอาในลากกันในตัวนี้ไปครับ
นายกใช่ไหมนายกใช่ไหม
นายกครับ
นายกอยู่ไหนอ่ะ เอาเดี๋ยวลากตรงนี้ไปก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงมันมาถึงแล้ว โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราลากไปเลยนายกโทรมาตามแล้ว
วันหลายสิบรอบแล้ว ไม่ค่าผมไม่รอบแล้ว เอาไงเดี๋ยวลงมาไหม
เอาผูกเลย ลงไปคนนึงอยู่ตรงนู้นน่ะ เอาลากถึงถือเชือกไปด้วย ไปเดินทาง
ฝั่งนั้นก็ได้ฝั่งนั้นก็ได้ฝั่งนั้น
ตามไปเลย
ผมแผนนั้นได้ไหม
จะไปก็ได้ นี้ก็ได้
ไป
ผูกใส่ไอ้ตัวแท่นจับเลยก็ได้จับไม่ไหวจับไม่ไหวหรอกเฮ้ยไม่ได้
ย้อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ได้ต้องปล่อยเชือกเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ออกจากท่าแล้วนะครับ จะไปกันยังไง ค่อยๆลากไปค่อยๆลากไปไปแล้วครับไปแล้ว
พูดอ้อมพูดนะ อ้อมพูดเดี๋ยว
มันงัดมันงัดมันงัดนิดนึง
ออกอีก
ได้แล้วได้แล้ว
เอาอีก
ดีนะมันเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนงูเอาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะฝึกไปฝึกไป ไม่งั้นก็ไม่เป็นกันสักที อย่าตีโค้งอย่างนี้ทีหลังอ่ะตีโค้งอย่างนี้มันลึกไป เดี๋ยวตรงนี้มันจะนั่น หักเลยตะวัน หักซ้ายเลย นั่นแหละ โอเค เอกมาอยู่ข้างหลังเอก หน้ามันทิ่มแล้วมันกินน้ำนั่นแหละ เวลาอยู่ต้องให้หน้ามันกระดกนิดนึงตอนนี้เราผ่าน ศาลเจ้าแม่ตะเคียนมาแล้วครับกำลังจะผ่านศาลเจ้าแม่ตะเคียน ครับ ด้านหลังคือสวนลุงตุ้มมันนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศสองฝั่งกันไปเพลินๆนะครับ ว่าฝั่งริมตลาดน้ำสามวังเป็นอย่างไรนะครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนซึ่งตรงนี้ นักท่องเที่ยวถูกหวยกันเยอะนะครับแต่ละงวดถือว่า แล้วแต่ความเชื่อนะครับ วันหวยใกล้ออกอย่างนี้นะนักท่องเที่ยวนี่จะมาไหว้ขอเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนครับ นะครับผ่านโค้งตรงนี้ก็เราอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเจอตลาดน้ำสามวังแล้ว ซึ่งโค้งเนี้ยเวิ้งเนี้ย ตอนที่เป็นเด็กกันนะครับลุงตุ้มเคยว่ายน้ำเล่นนะครับพา ควายมาเลี้ยงแล้วก็ว่ายน้ำเล่นอยู่ตรงโค้งเนี้ยครับ50 ปีผ่านไปก็ สภาพก็เปลี่ยนไปตามนะครับตามยุคตามกาลเวลา หักออกซ้ายเลยหักออกซ้ายเลยหักแรงๆเลยหักแรงๆ นะต้องฝึกเขาให้เขาขับเรือกันให้ได้ บางทีการลากจูงเนี่ยมันจะขับแบบปกติเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องมีวิธีพลิกแพลงไป ตะวันพุ่งตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวตรงไปก่อน การลากจูงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะขับแบบเรือธรรมดานะครับ มันต้องกะจังหวะให้ดี เพราะสิ่งที่เราลากจูงมันใหญ่กว่าตัวเรือนะครับ เข้า พื้นที่ของตลาดน้ำสามวังแล้ว เห็นไหมครับ มาช้าๆลุงตุ้มมาจากสวนก็ใช้เวลาประมาณสัก2 นาที2 นาทีกว่าๆนะครับ ก็ถึงตลาดน้ำสามวังด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือ ร้านของ น้องชายนายกนะครับ ร้านของเสี่ยตุ้มซึ่งชื่อตุ้มเหมือนกัน เป็นร้านชีวาสามวังอาหารอร่อยครับอาหารอร่อยถือว่า รสชาติ ใช้ได้เลย นะครับแล้วก็มีร้องคาราโอเกะมี ที่พักผ่อนหย่อนใจมีกาแฟนะครับ สองฝั่งของตลาดน้ำสามวังก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เอาเบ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 า
แล้วก็แพอันนี้ถ้าจำกันได้นี่เป็นแพที่สวนลุงตุ้มเองเอามาให้นักท่องเที่ยวได้นั่งกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ริมตลาดน้ำสามวังตรงนี้ก็คือสะพานที่เราจะ เอากระโดงตรงนี้มาวัดดูว่ามันจะผ่านสะพานได้ไหม ไม่น่าจะได้ว่ะ
<laughs>
ไม่น่าจะรอดอ่ะ ไม่น่าจะรอดเลย
ใจเย็นใจเย็นเบาเบา
เบานะเบานะไม่น่ารอดนะครับ ดูแล้วไม่รอดนะครับ ไม่รอดนะครับตะวันหันหัวเรือกลับเลยไม่รอดเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผน ประกอบโครงก่อนดีกว่านะแล้วก็
เฮ้ยพี่ลองพี่ไป
เอาโครงใส่เรือมา
อีก
นี่ดีกว่าอ๋อ
เดี๋ยวจะเทียบตัวนี้ด้วยว่าได้ไหม ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย ไปอีกหน่อยโอ้ตัวนี้ยังไม่รอดเลยอ่ะ
เพื่อพายเรือไปดิ พายอ่ะ
เอากลับขึ้นนู่นนะ
บอเดี๋ยวฟัง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเหล็กก็ไม่ได้อ่ะ
โอ้ข้างล่างก็ไม่รอดเลย
ข้างล่างก็ไม่รอด เอาไงดี อ่ะโอเคนึกออกแล้วเดี๋ยวเราไปตัดตรงนี้ออก เราตัดตรงนี้ออกนะครับตัดออก แล้วเราประกอบหลังคาก่อน แล้วมาถึงนี่มายกขึ้นเพราะว่ามันไม่หนักมากนักหรอก
พี่
2.40 เมตรคูณ3 เมตร
ตัดลงประมาณ10 เซน
ตัดลงเหรอ ลงก็รอดไม่ได้
ได้
เอางั้นเหรอ
แล้วไอ้นี่พี่ประกอบแล้วเอาประกอบนี่ไหน เสร็จละ
อ่ะโอเคปะเดี๋ยวไปตกลงกันที่นั่นปะตะวันลากกลับ ลากไงอ่ะ
โอ้ยไข่
นะครับบรรยากาศ
เนี่ยไม่พายไม่พาย
เอาไม้พายพายมาย้อนมา
มาเลย
ย้อนมาครับ
โอ้ยเรือนี่ ระวังระวัง
ตอนนี้มันเช้าอยู่นะฮะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมา เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักกันที่สวนดีกว่าว่าเราจะทำยังไงกันต่อ สรุปว่าเราต้องกลับ ลากกลับนะครับเดี๋ยวไปวางแผนกันต่อว่าจะทำไง ลากกลับเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว หักหัวเลยตะวันไปหักหัวเลย หักหัวดึงตรงเลยไป ได้แล้ว โอเคแล้วได้แล้ว เริ่มคล่องแล้วนะก็ต้องฝึกไว้ เพิ่งผ่านวันลอยกระทงมา กระทงสวยๆยังอยู่ที่หน้าร้านชีวาสามวังนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงสวนแล้วครับ ไม่ไกลเลย เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อนๆ FC ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำสามวังซึ่งเป็น บรรยากาศแบบ ชนบทแบบบ้านนอกนะครับวิถีชุมชนแบบบ้านนอก นะครับแบบ ดิบๆเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ ตลาดน้ำสามวังอยู่ที่ตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ เสิร์ชคำว่าตลาดน้ำสามวังนะครับแผนที่ก็จะพาเรานำทางมาที่ตลาดน้ำสามวัง ตรงนี้ถ่ายอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ข้างหน้าเราคือศาลเจ้าแม่ตะเคียน เดี๋ยวพอพ้นโค้งศาลเจ้าแม่ตะเคียนก็ถึงสวนลุงตุ้มแล้ว นะครับเพื่อนๆท่านใด อยากที่จะ เข้ามาสักการะศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มาได้นะครับที่ตลาดน้ำสามวังซึ่ง ให้โชคให้ลาภ มีคนถูกหวย30 ล้านนะครับช่วงที่เปิดตลาดใหม่ๆเขามาขอ ถูกลอตเตอรี่30 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ได้บริจาคเงิน สำหรับสร้าง ศาลให้เจ้าแม่นะครับศาลออกมาสวยงามนะครับ พ้นโค้งเจ้าแม่ตะเคียนมา ก็ถึงสวนลุงตุ้มแล้วจะมองเห็นนะครับว่า เนี่ยกิ่งไม้บังอยู่เดี๋ยวพ้นกิ่งไม้ก็จะเห็นแล้วว่าสวนลุงตุ้ม เนี่ยครับ ข้างหน้าเลยครับ สวนลุงตุ้มอยู่ริมคลอง นาวังหิน ตรงตลาดน้ำสามวังซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยวก็จะผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดนะครับว่า ช่วงวันหยุดเนี่ย นักท่องเที่ยวจาก หน้าวังตลาดหน้าวังก็จะไปที่ท้ายวังนะครับท้ายวังก็คือเป็นแหล่งชุมชนของลาวพวน ที่อยู่ด้านท้ายวังซึ่งเป็นบรรยากาศธรรมชาติวิถีชุมชนนะครับ ได้คุยกับท่านนายกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีการ เอาไก่ตีนะฮะไก่ชนเอาไปชนไก่กันที่ท้ายวังด้วย นี่ครับกระต๊อบที่สวนลุงตุ้ม อ้าวโอเคพอถึงที่เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับว่าแก้ไขกันยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ
เที่ยวเลย
เอาเรือดันนะให้แพมันเข้าท่า ได้ยังได้ยังเอกได้ยัง โอเคได้แล้วพอแล้วตะวันไปกลับไปรับนายก เอาขึ้นมาดิ แล้วก็
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นมาช่างขึ้นมาไปรับนายกเลยผลักหัวเรือให้เขาด้วย ผลักหัวเรือให้เขาด้วย ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเขากลับไปรับนายกครับไปส่งนายก
เข้าได้ไหม เข้าได้นะ
กลับแล้วครับ เดี๋ยวทางนี้เรามาแก้ไขกันต่อเนาะ